เราเชื่อว่าไม่มีธุรกิจไหนอยากล้มเหลวไม่มีใครอยากก้าวพลาดไม่มีใครอยากเจอวิกฤตแต่เราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าสิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นและถ้ามันเกิดขึ้นคุณพร้อมรับมือแล้วหรือยัง กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมพร้อมจะเดินเคียงข้างผู้ประกอบการไทยภายใต้วิสัยทัศน์เป็นองค์กรนำวิสาหกิจไทยสู่อุตสาหกรรม4.0กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมภายใต้สังกัดกระทรวงอุตสาหกรรมที่มีหน้าที่หลักในการส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาอุตสาหกรรมให้มีขีดความสามารถที่สูงขึ้นมีเป้าหมายที่จะพัฒนาองค์ความรู้และทักษะ ในการดำเนินธุรกิจรวมถึงส่งเสริมให้มีการรวมกลุ่มและสร้างเครือข่ายอุตสาหกรรมไม่เพียงแค่กลุ่ม SMEs เท่านั้นกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมยังคงมุ่งสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจฐานรากรวมถึงส่งเสริมและพัฒนาเพื่อยกระดับศักยภาพผู้ประกอบการเกษตรสู่การเป็นเกษตรอุตสาหกรรม โดยการเชื่อมโยงกลุ่มเกษตรกรซึ่งเป็นต้นน้ำที่สำคัญของภาคอุตสาหกรรมสู่อุตสาหกรรมกลางน้ำและปลายน้ำผ่านการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการแปรรูปสินค้าเกษตรยกระดับคุณภาพและมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ให้เป็นที่ยอมรับของตลาดทั้งในและต่างประเทศขณะเดียวกัน ได้มีการส่งเสริมและพัฒนาในหลากหลายมิติอาทิการพัฒนาเทคโนโลยีนวัตกรรมภูมิปัญญากระบวนการผลิตและเครื่องจักรกลที่เกี่ยวข้องกับเกษตรอุตสาหกรรมเพื่อให้การผลิตมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นส่งเสริมและพัฒนาระบบบริหารจัดการธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรม พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป็นการเชื่อมโยงการประกอบธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรมเข้าไว้ด้วยกันเพื่อให้เกิดการพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันสร้างโอกาสทางการตลาดและเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ยกระดับรายได้แก่ธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรมให้เพิ่มสูงขึ้นให้สอดรับกับยุทธศาสตร์ชาติ โดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมได้มีโครงการต่างๆรวมถึงบริการที่ครบวงจรให้ผู้ประกอบการสามารถเข้าร่วมเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการประกอบการให้สูงขึ้นเช่น DIP SME Academy ที่เปิดโอกาสในการเข้าถึงองค์ความรู้ที่จำเป็นต่อการเริ่มต้นธุรกิจโดยสามารถเรียนแบบ e-learning ITC Industry Transformation Center ศูนย์ปฏิรูปอุตสาหกรรมสู่อนาคตที่มีอยู่ทั่วประเทศช่วย transform ผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมด้วยบริการด้านงานออกแบบต่างๆบริการ transform กระบวนการผลิตมี Pilot plan ให้ SMEs เข้ามาใช้งานเพื่อพัฒนาต้นแบบผลิตภัณฑ์ของตนเอง transform บุคลากรภาคอุตสาหกรรมด้วยโครงการอบรมต่างๆที่ครอบคลุมในหลากหลายประเภทของอุตสาหกรรมนี่จึงเป็นภารกิจที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมมีความมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมพัฒนาอุตสาหกรรมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อสร้างโอกาสและเพิ่มขีดความสามารถในการประกอบการให้สูงขึ้น การพัฒนาสิานค้ามันทำให้เรามั่นใจว่ามันจะมีการพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆเหมือนเป็นคนจุดประกายทำให้เรามีการพัฒนาทำให้งานมันสะดวกขึ้นวางแผนได้ดีขึ้นช่วยด้านด้านที่ปรึกษาในส่วนที่เราขาดนะคะก็ช่วยเราสอนเราหนักว่าง่ายๆนะครับหลังจากเข้าโครงการเรียบต้อยแล้วสินค้าที่เราขายดีเนี่ยไม่ขาดสต็อกสร้างความแตกต่างเรามีความเป็นตัวตนและมียอดจำหน่ายที่เป็นการาฟที่พุ่งขึ้น และนี่คือบทพิสูจน์กว่าหลายปีที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมได้เคียงข้างผู้ประกอบการไทยไม่ว่าจะสถานการณ์ใดเราพร้อมเป็นที่พึ่งพร้อมสนับสนุนส่งเสริมพัฒนาผู้ประกอบการให้เข้มแข็งสามารถก้าวผ่านทุกปัญหาอุปสรรคได้อย่างมั่นคงกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมจึงอยากเชิญชวนท่านผู้ประกอบการทุกท่านเข้ามาร่วมโครงการกับเรา เพื่อยกระดับขีดความสามารถของธุรกิจท่านเองและเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทยให้มีความก้าวหน้าเข้มแข็งอย่างยัง่งยืนเราจะเป็นเพื่อนเป็นที่ปรึกษาเป็นที่เหลี้ยงเป็นลมใต้ปีกเพราะเราเชื่อว่าเราพร้อมจะเป็นทุกอย่างให้ธุรกิจคุณเพิ่มศักยภาพสร้างโอกาสพัฒนาธุรกิจกับเรา รรมส่งเสริมอุตสาหกรรม